สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้ นะครับวันเสาร์ ที่ 7 กันยานะครับ 2567 นะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อยู่หน้างานนะครับเนาะเดินทาง ไป เบิ่ง วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมอยู่ปากทางบ้านเก่าครับ นะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ อันนี้ผมใส่วิธีเดินทางโดยการเดินทาง ย่างมานะครับเนาะ นะครับย่างมา พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ อย่างนะครับพี่น้อง เข้าไปในนี่นะครับก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ตรงไปข้างหน้าเนี่ยที่ผมกำลังย่างไปนี่ก็คือว่า ไปปากทางบ้านเก่าครับพี่น้องนะครับจากที่ผมยืนเนี่ย ไปจนถึงปากทางน่าจะประมาณ1 กิโลเมตรครับ นะครับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์กับติดแสดงอยู่ขวามือครับผม นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเข้าไปนะครับเนาะ ครับ เดินทางด้วยเท้าเปล่านะครับผม เดินทางมาชมการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบริเวณด้านหน้า เนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องก็เห็นเป็นโรงงานนะครับเนาะแถวนี้นะครับเป็นในคมอุตสาหกรรมเป็นโรงงาน ส่วนใหญ่วันเถาะนะครับ โอ้ยพี่น้องไกลๆพุ่นนะครับไฟกระพริบกระพริบอยู่หั่นล่ะ นะครับเวที ครับผม เวทีอยู่ข้างหน้าครับผม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับเดินทางมากับผมนี่แหละนะครับเดินเท้าเปล่านี่แหละครับผม ฮะ เหมือนขึ้นห้องมาเนี่ย เนาะครับเนาะ ฟังตรงขามนะครับฟังตรงขามกับเป็นร้านชาบูว่าท่าน ชาบูบางวัวว่าท่านนะครับผม นะครับตรงขามกับเวทีแสดง ด้านหน้าปัจจุบันนี่ก็มีรถจอดอยู่ครับผม อาจจะเป็น คนที่จะเตรียมเข้าไปแหละครับ หรืออาจจะเป็นทีมงานนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องหน้านะครับขวามือเนี่ย นะครับเดี๋ยวห้องยางเข้าไป ครับเนาะ ยางเข้าไปกัน ร้านค้าร้านขายครับผม ร้านค้าร้านขายเริ่มมีหลายแล้วนะครับเครื่องปั่นไฟ นะครับพี่น้อง ปั่นไฟเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ้งนะครับเด้อ ครับฝั่งตรงข้าม จะเป็นชาบูบางวัวว่าซั่น นะครับมีคนรักษาความปลอดภัยนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก่อน เดี๋ยวจะพายางเข้าไปครับยางเข้าไปข้างในครับมีร้านค้าร้านขายครับ หลากหลายครับเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง นะครับ ร้านนมจีน นะครับลูกชิ้นนะครับ ฝั่งน้ำปุ่นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวครับผม ก๋วยเตี๋ยวร้านขายลูกชิ้นครับหลากหลายครับ พี่กรณ์ชัยสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่โต้ง KO1 นะคะ
ครับผม
อ้าวอ๋อไลฟ์ใช่ไหม
นี่ผมทำงานอยู่นี่พี่
ใช่ใช่ผม เห็นเปิดดู search ดูอยู่
ครับผมครับผมเดี๋ยวเอาของไปวางก่อนไปเก็บก่อนข้างในก่อน
ได้ได้ ถ้าเราจ่ายตังค์เขาเลยไหม
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผมเจอ พี่น้องเฮ้านะครับเนาะ
กำลังเลิกสัญญากันอยู่
นี่แหละครับพี่น้อง หลากหลายครับร้านค้าร้านขายครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่แหละครับร้านปลาหมึกนะครับร้านขาย ยำนะครับผมไข่เจียวกับนี่ นะครับพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งข้างในบัด นะครับเนาะ นี่แหละครับเดี๋ยวเราต้องซื้อ ตั๋วก่อนวันเถาะ นะพี่น้อง นี่แหละครับ ละครับเสี่ยเอครับผมเจอเสี่ยเอแล้ว เสี่ยเอสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอ็มสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผม
ครับถ่ายไปน้ำสอนกันไป
แมน
<laughs> ครับผม
สอนนอกสถานที่นะครับ
แมนครับ
ประธานครับ
ได้ทุกที่ครับผม
ดูแลกันตลอดครับ
อ่ะพี่น้องนะให้เบิ่งบรรยากาศสนิทก็นะครับเนาะครับ